สวัสดีครับ ผมปากดีคนทามกับช่องปากดีคนทามนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้ขุดโคกหนองนาโมเดล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนก็ลงมือปลูกต้นไม้ ปลูกแฝก เอาฟางคลุมดิน ปล่อยปลาสร้างนั่นสร้างนี่อย่างน่าภาคภูมิใจ แต่บางคนยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลังดี แต่ตอนนี้นะครับ สตง.ลงพื้นที่ตรวจโคกหนองนาโมเดล งานนี้มีหนาวแน่ครับ ข้อมูลจาก Facebook ท่านหนึ่งที่ได้รับการลงตรวจพื้นที่ของสตง.เพื่อตรวจการขุดโคกหนองนาโมเดล ท่านได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ไว้ว่า ขอสรุปประเด็นการตรวจติดตามงานโคกหนองนาของสตง.เพื่อเฝ้าระวังมีดังนี้ 1. การเบิกจ่ายงบล่าช้าทำให้ราชการเสียประโยชน์ ในวงเล็บเหตุเพราะคณะกรรมการตรวจรับงาน นายช่าง ส่งรายงานประจำวันช้า ผอ.ต้องทำหนังสือแจ้งกรรมการตรวจรับให้ส่งรายงานภายใน 7 วัน ผู้รับจ้างต้องส่งมอบงานหลังขุดเสร็จ มีในวงเล็บบอกไว้ว่า ผิดทั้งผอ.และนายช่างไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ข้อ 2 เอกสารแนบท้ายสัญญาจ้าง นายอำเภอต้องเซ็นชื่อกำกับทุกแผ่น ในวงเล็บมีบอกว่าคู่มือแบบมาตรฐานของกรมเลยนะครับ พร้อมกับผู้รับจ้างห้ามตัดข้อความออกเด็ดขาดเลย 3. แบบฟอร์มสัญญาจ้างต้องแนบ แบบมาตรฐานของกรม ครบทุกแผ่นตามคู่มือ ห้ามตัดข้อความใดๆออก หรือจะตัดข้อความที่เป็นสาระสำคัญต้องให้อัยการสูงสุดเป็นคนลงนาม ในวงเล็บก็คือข้อ 23 นะฮะ 4. สผอ.ต้องทำบันทึก เรียกผู้รับจ้างมาต่อรองปรับเกลี่ยราคากลางลงในวงเล็บหากราคาสูงกว่างบจัดสรร เพื่อให้มีผลสอดรับกับงบประมาณที่ได้รับจัดสรร หรือไม่ก็ทำบันทึกข้อความแนบท้ายสัญญา ข้อ 5 เหตุผลประกอบการตัดสินใจในการคัดเลือกผู้รับจ้างโดยใช้วิธีเฉพาะเจาะจง 6. เมื่อเริ่มลงนามสัญญาจ้างต้องมีหนังสือแจ้งผู้รับจ้างเข้าไปทำงานภายใน 7 วัน หนังสือแจ้งเตือนก่อนสิ้นสุดสัญญา หนังสือแจ้งหลังสิ้นสุดสัญญา หนังสือแจ้งเมื่อมีค่าปรับในวงเล็บ มีหนังสือแจ้งผู้รับจ้างเป็นระยะทุกสัปดาห์ ข้อ 7 ผู้รับจ้างไม่มาทำงานตามสัญญาจ้างจนสิ้นสุดสัญญา เมื่อทำ PO ต้องทำงานภายใน 30 วัน สพอ.ต้องมีหนังสือทวงงาน เพื่อแจ้งให้ผู้รับจ้างเสนอแผนงานจะดำเนินการเสร็จสิ้นเมื่อใด แจ้งค่าปรับ ทำหนังสือทวงแจ้งทุกสัปดาห์ ข้อ 8 คำสั่งคณะกรรมการกำกับราคากลาง ครบองค์ประกอบ ผอ.นายช่าง ผก.นพต. 9. จัดทำรูปเล่มครอบครัวต้นแบบ ในวงเล็บมีภาพถ่ายการประชุมชี้แจง การฝึกอบรม การเลือกแบบ การปักผัง การปักหมุดหาค่า BM ก่อนดำเนินการ ระหว่างดำเนินการ และหลังดำเนินการ ข้อ 10 ครัวเรือนยกเลิกโครงการ ครัวเรือนมีหนังสือขอยกเลิกเป็นลายลักษณ์อักษรเขียนด้วยตัวเอง มีพยานเป็นสมาชิกในครัวเรือน หนังสือแจ้งเสนอขั้นตอนการบอกยกเลิก มีกฎหมายข้อบังคับเพื่อเอาผิดครัวเรือนที่ยกเลิกหรือไม่ และหากผู้รับเหมาจะเข้าดำเนินการขุดแปลงดังกล่าว แต่ครัวเรือนไม่ยินยอม อำเภอจะมีแนวทางอย่างไร ข้อ 11 การวางแปลงที่ขุดให้ยึดที่ดินเดิมในวงเล็บต้องมีหญ้าเดิม ขนาดกว้าง ยาว ลึก คลองไส้ไก่ กำหนดปริมาณดินให้ชัดเจนก่อนลงมือขุด ห้ามเปลี่ยนแปลงหากใช้แบบมาตรฐานกรม ห้ามเปลี่ยนทิศ ห้ามขุดย้ายดินออกนอกพื้นที่ใกล้เคียง นอกโมเดล 12 ผู้รับจ้างต้องมีช่างเป็นผู้ควบคุมงานในวงเล็บวิศวกร เพื่อประชุมร่วมกันกับนายช่างพัฒนากร นพต.ทุกวัน ก่อนลงมือขุดเพื่อกำหนดลักษณะงานในแต่ละวัน ผู้ควบคุมงานต้องสั่งคนขุดให้เข้าใจงานที่ทำในแต่ละวัน และเก็บรายงานด้วยภาพถ่าย เพื่อคำนวณปริมาณงานเป็นตัวเลขให้ชัดเจน มีการจัดทำรายงานรายวันและรายสัปดาห์ตามแบบฟอร์มที่กรมกำหนด 13 สผอ.ต้องตรวจสอบคุณสมบัติผู้ควบคุมงาน นายช่างให้ตรงตามแบบที่กำหนด 14 เมื่อเสร็จสิ้นโครงการ แปลงครัวเรือนต้องมีองค์ประกอบครบ โคกหนองนา เพราะเป็นโมเดลตามแบบที่กรมกำหนด เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2561 มาตราที่ 93 และมาตราที่ 11 จึงขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องชี้แจงข้อเท็จจริง มาอย่างเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นี่เป็นข้อความของโพสต์ที่ท่านได้โพสต์ไว้ แล้วเรามาดูข้อความที่อยู่ใต้โพสต์ว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ความคิดเห็นท่านแรก ขออนุญาตแชร์ในไลน์ส่วนตัวนะคะหัวหน้า เจ้าของโพสต์ตอบขอบคุณค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป ท่านก็ส่งจูบมาให้ ความคิดเห็นของท่านถัดไป ขอบคุณสำหรับความรู้นะคะ เจ้าของโพสต์ตอบค่ะ ความคิดเห็นของท่านต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ข้อมูลเป็นประโยชน์มาก ขอแชร์ต่อนะครับ เจ้าของโพสต์ตอบ งานนี้พช.อย่าเป็นเหยื่อของงานจ้างเหมาตามทฤษฎีสมทบคิดนะคะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาแสดงความคิดเห็น เอาความจริงช่างที่มาควบคุมงานมาให้ทุกวันไม่ได้แน่นอน และงานที่ขอช่างควบคุมงาน ก็มีงานของเขา ให้เขามาควบคุมงานทุกวัน เจ้านายเขาไม่ให้มาหรอก บอกสตง.หาช่างกลางของสตง.มาควบคุมเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าของโพสต์ตอบ พูดถูกต้องมากค่ะ ท่านผอ.เกรงใจเขามากๆ เงินค่าตอบแทนก็ไม่ได้ แถมต้องมารับผิดชอบกับงานนี้ด้วย แถมจะกราบนายช่างเลย ตอนนี้นายกทำหนังสือไม่อนุญาตให้ช่างมาทำงานให้พช.แล้วค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป ขอบคุณที่สรุปประเด็นครับ เจ้าของโพสต์ตอบ งานช่างจะละเอียดมาก สรุปได้ไม่เยอะ เพราะไม่เข้าใจวิธีคำนวณคิวดินค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป นี่แหละครับที่สังคมต้องการ เจ้าของโพสต์ตอบ เหนื่อยมากค่ะ สำหรับงานที่เราไม่ถนัด ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป เป็นกำลังใจให้ค่ะแม่ เจ้าของโพสต์ตอบ สู้ๆ กำลังหาหลักฐานโต้แย้งสตง.ค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป ขอบคุณสำหรับความรู้ค่ะ หนูขออนุญาตแชร์นะคะ เจ้าของโพสต์ตอบขอบคุณค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป การเบิกจ่ายโครงการที่ปฏิบัติจริง รายละเอียดยิบย่อย ยากต่อการปฏิบัติ แต่การจ่ายเงินค่าตอบแทนที่ศูนย์ความรู้ง่ายเหลือเกิน เจ้าของโพสต์ตอบใช่ค่ะ จุดด้อยคือพช.ไม่มีความรู้เรื่องช่าง ยิ่งอันตรายหากอบต.ไม่อนุญาตให้ช่างมาเป็นกรรมการตรวจรับงานค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป คือโพดคือโพบักมู่บักพาวแท้น้อ เจ้าของโพสต์ตอบคักๆแท้ๆ ความคิดเห็นของท่านถัดไป ประเทศเราเป๊ะเลย เอกสารครบตัวอักษรที่ท่านนายกกล่าวถวายสัตย์ไม่ครบเซ้ย <laughs> เจ้าของโพสต์ตอบเขาตรวจตามหนังสือสั่งการเป๊ะทุกตัวอักษร มีท่านหนึ่งมาบอกมา แสดงความคิดเห็นย้ายโต๊ะด่วน เจ้าของโพสต์ตอบจ้า ความคิดเห็นของท่านตัดไป ส่งแรงใจให้นะคะ น้องรัก เจ้าของโพสต์ตอบขอบพระคุณมากๆค่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไป ทำดีที่สุดแล้วค่ะ เจ้าของโพสต์ตอบกำลังหาเอกสารโต้แย้งสตง.ค่ะ เต็มที่ค่ะท่าน นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นความคิดเห็นของ ผู้ที่เข้ามา แสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้นะครับ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าอยากจะ แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปรากดีคุณทามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป วันนี้ผมปรากดีคุณทามนะครับ ขอไปก่อนนะครับกับโคกหนองนาโมเดล สวัสดีครับ